สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะสำหรับเพื่อนๆที่สั่งต้นกล้าถอนของพันธุ์อโศกอินเดียเข้ามาที่อ้อ นี่เลยค่ะ มันกำลังงอกอยู่ตามพื้นนะคะ งอกอยู่ตามพื้นเต็มเลยนะคะเต็มสนามหญ้าแถบนี้ทั้งแถบซึ่งมันจะเป็นอโศกอินเดีย ต้นใหญ่ของต้นนี้ซึ่งในแถบนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ 20-30 ต้นแม่ต้นใหญ่ ทีนี้เวลาที่อ้อจะทำการถอนส่งให้เพื่อนๆเนี่ยนะคะ อ้อก็จะค่อยๆแซะค่ะ นี่ค่ะค่อยๆแซะอย่างนี้นะ ลองดูจริงๆแล้วอ้อจะมีอุปกรณ์ในการแซะมาแต่ว่า เผอิญเดินผ่านมาอัดคลิปในนี้ไม่ได้หยิบมาด้วย ถ้าถอนขึ้นมาแล้วขาดอย่างนี้ไม่ส่งค่ะ อ้อปลูกเองดีกว่า <laughs> เดี๋ยวนะ จะต้องมีเทคนิคในการถอนแซะแบบ อึบชึบ นี่ไงขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วมาอย่างนี้แล้วก็ส่งเป็นแบบนี้นะส่งแบบหุ้มรากเป็นแบบนี้ แบบไร้ดินพอไปถึงเพื่อนๆก็หากระถางมาแล้วก็ชำลงไปในดินได้เลย เวลาอ้อจะถอนนี่อ้อจะต้องค่อยๆงัด แล้วก็แงะ จริงๆอ้อจะมีอุปกรณ์แซะมาด้วยแต่เผอิญตอนจะอัดคลิปไม่ได้เอาอุปกรณ์แซะมา โอ้ยอย่างนี้ขาดไม่ส่งให้ นะคะจะเอาแบบประมาณว่าถอนแล้วมีตุ้มอย่างนี้นะ เอาเป็นว่าใครจะสั่งต้นกล้าถอนอโศกอินเดียนี่อ้อเพาะอันนี้เฉพาะที่มาเก็บเอาตามใต้โคลนต้นแต่ที่อ้อเพาะไว้ในแปลงเพาะชำที่บ้านก็มีเยอะแต่ถ้าใครรู้สึกว่าโอ๊ยเอาเป็นแบบเมล็ดดีกว่า แบบเมล็ดก็สั่งเข้ามาได้เหมือนเดิมแบบเมล็ดอ้อก็มีจัดส่งให้เรื่อยๆนี่แบบเมล็ดมันเป็นแบบนี้ส่งให้แบบนี้ส่วนแบบต้นกล้าถอนส่งให้เป็นแบบนี้ส่วนแบบต้นกล้าในถุงดำมีหลายไซส์หลายขนาดก็ทักกันเข้ามาได้เลย 0876069955 ID Line aungsara09 อังสรา09ค่ะอโศกอินเดียขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ